Peggy eighteen.
ดีๆกลับมานี่
ลูกหมาเหรอ
ก็ไอตัวที่นายช่วยกลับมาไงเป็นตัวยุ่งเอาเรื่องเลยทีเดียวแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเหมือนกันนะ
มันจะโตกว่านี้สินะ
คงงั้นน่ะ ประมาณนี้เลยล่ะมั้ง
อืมอืม
ฉันช่วยเลี้ยงมันให้ได้นะ
อืม
ตอนนี้มันยังเป็นแค่ลูกหมาเลยไม่ยอมฟังคำสั่งแต่สักวันหนึ่งมันต้องช่วยเราได้แน่ ฉันคิดว่านายเจอเพชรในตมเข้าแล้วละ ฝึกมันอีกสักหน่อย เราจะได้มี Diamond Dog ตัวเป็นๆสักที
ชื่อดีๆเหรอ แมวป่าจะเลี้ยงหมาป่างั้นเหรอ ก็ดีอยู่
ดีๆอยู่กับที่
ดีๆงั้นเหรอ
ฝึกมาอย่างเต็มที่พร้อมลุยแล้ว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับนาย ดีๆ ไปได้ มันจะไปกับนายด้วย